ดูขนาดหัวน้ำของผึ้งรังนี้ครับ ใหญ่และสวยมาก น้ำผึ้งเต็มทุกหลอดเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ปิดตาทั้งหมดแค่นั้นเอง
ครับทางนี้
แต่รู้หรือไม่ครับว่านี่เป็นคลิปหาผึ้งที่ผมทำใจได้ยากที่สุด
ทางนี้เห็นบ่
นับตั้งแต่
พี่น้อง
ทำคลิปหาผึ้งมาเลยนะครับ จะเป็นเพราะอะไรนั้นมาดูกัน เมื่อวันที่ 5 มีนาคม
เอากับมาเบิ่งผึ้งที่
2567 ที่ผ่านมานะครับ
เราเพาะไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ผมกับอ้ายกบนะครับ หรือว่าพานกบใน Facebook
ประมาณ 15 วันได้เป็นไอ้กบกับกำลังตามหลังมา
ก็กลับไปดูผึ้ง รังที่เจอไว้เมื่อ 15 วันก่อนนะครับ รังนี้นะครับ รังใหญ่มากนะครับ อยู่ต่ำๆเลยนะครับ แต่พอไปถึงนะครับ เข้าไปดูปรากฏว่า
โอ้ ไอ้กบ
ผึ้งรังนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ มันโดนเขา
เอาเวียนผึ้งเฮาไปแล้วครับ
มาซุเอาไปแล้ว หรือว่ามาสอยเอานะครับ ใช้ไม้สอยเอา ถึงกับเศร้ากันเลยทีเดียวนะครับ แต่พอออกไปข้างนอกผมใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูมันมีตัวผึ้งบินขึ้นครับ
ข้างหน้านี่ครับอยู่ข้างหน้านี่ครับ เดี๋ยวมุ่นเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันเป็นแบบใดพูดอะสอนอยู่ทั้งเครือทั้งเทิงพูดอะไอ้กบก็มาแล้วครับ
ปรากฏว่ามันอยู่ในพุ่มนี้ครับ นี่ครับ ก็ พอเห็นก็ทำการเตรียมอุปกรณ์ในการขึ้นเอาผึ้งรังนี้ทันทีเลยนะครับ
เกือบฮอดผึ้งแล้วนะครับเดี๋ยวให้กบไปทางอีกหน่อยหนึ่งครับ
เปลี่ยนกันถางกับอ้ายกบอยู่นานเลยนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่ามันรกมากครับ ทั้งมดทั้งอะไรนะครับ ในที่สุดก็ ขึ้นมาถึงรังผึ้งนะครับ ก็ถือว่าไม่สูงนะครับ
พูดครับ
มองขึ้นไปนี่หัวน้ำอูมมากใหญ่มาก รังผึ้งครับ ดูเลยครับ ขนาดของหัวน้ำนี่ใหญ่และสวยมากนะครับ คอนก็ใหญ่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ขาด
เบิ่งหัวน้ำครับหังกับงาม
6 7 8 กิโลนะครับ
ขาวอักลากเลย
รังนี้นะครับ
พอไปเปิดเดี๋ยวว่ากัน
รังก็อ่อนกำลังเต็มเลยนะครับ
ไอ้กบอยู่ข้างล่าง โอ้ทำถึงเลขครับทางนี้
กำลังเริ่มปิดตานะครับน้ำผึ้งสวยจริงๆครับ
โอ้ ย
ดูเอาเถอะครับ
นี้เห็นบ่
เต็มหน้าจอนะครับขนาดของหัวน้ำ
พี่น้อง
นานๆจะเจอแบบนี้นะครับ แถวบ้านผมนะครับ เป็นอะไรที่หายากนะครับ
หัวน้ำเต็มจอล้นจอเลยครับ
แล้วก็มาเข้าสู่ขั้นตอนของการ เอาน้ำผึ้งหรือว่ารังผึ้งกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้อง ตัดส่วนที่เป็นเกสรออกไปก่อนนะครับ สังเกตว่าจะมีส่วนของเกสรอยู่ข้างล่าง ส่วนที่เป็นน้ำผึ้งนะครับ ผึ้งจะเอามาใส่รวมกันไว้แบบนี้นะครับ เราจะต้องค่อยๆเซาะมันออก เพื่อไม่ให้มันปนกันนะครับ ถ้าปนแล้วน้ำผึ้งมันจะไม่สวยนะครับ นี่ส่วนนี้เขาเรียกว่าเกสร แถวอีสานบางที่ก็จะเรียกว่าขี้งวนนะครับ
เกือบหลุดมือครับ
ก็ นิยมเอาไปกินเอาไปดองเหล้าแบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆแซะ ค่อยๆดูนะครับ ไม่งั้นมันจะปนนะครับ บางคนก็บอกว่าผมลีลานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ไม่ได้ลีลานะครับ เราต้องพิถีพิถันนะครับ เพื่อให้น้ำผึ้งเนี่ยมันสวยนะครับ ค่อยๆแซะออกนะครับ ดูให้ครบนะครับ บางทีมันใส่เกสรไว้อีกฝั่ง แต่อีกฝั่งเป็นน้ำผึ้งแบบนี้ก็มีนะครับ ตัดยากมากนะครับ พอเคลียร์เกสรออกหมดแล้ว เราก็เอาถุงมารองครับ เพื่อจะตัดน้ำผึ้งใส่ถุงนะครับ ก็วัดขนาดกันเรียบร้อยครับ กะว่าจะตัดก้อนนี้ก้อนเดียวเลย เพราะว่าถุงเราเนี่ยใหญ่พอดีกับก้อนหัวน้ำก้อนนี้เลยนะครับ ก็เอาถุงรองไว้ แล้วก็ค่อยๆแซะนะครับ หลังจากแซะน้ำผึ้งเสร็จนะครับไม่รู้อะไรดลใจครับผมคิดอยากที่จะเอาถุงอีกใบมารองเพื่อใส่น้ำผึ้งก้อนนี้นะครับแล้วหายนะมันก็เกิดครับ มือที่จับก้อนน้ำผึ้งอยู่ด้านล่างก็อยู่ต่ำมากด้วยนะครับนี่คือหายนะอีกหนึ่งชั้น แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นครับพี่น้อง ก้อนหัวน้ำมันหนักครับมันก็เลยหลุดแล้วก็พลิกออกจากมือผมไปนะครับ จังหวะนี้ ทุกอย่างหยุดนิ่งเลยครับ พูดอะไรไม่ออกเลยครับ จังหวะนี้แค่ผมเอามืออีกข้างมาอุ้มรับหัวน้ำที่อยู่สูงขึ้นมา แค่นี้ก้อนหัวน้ำก็ ตกลงไปในถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมไปทำแบบนั้นนะครับ พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผมถึงกับนิ่งแล้วก็ เสียน้ำตาอยู่บนนั้นเลยนะครับบอกแบบไม่อายเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่น้ำผึ้งนะครับมันคือรายได้มันคือสิ่งที่จะเอาไปจุนเจือครอบครัวของเรานะครับ ก็ พูดไม่ออกเลยนะครับ เสียดายมากนะครับได้แต่โทษตัวเองครับนอนไม่หลับเลยนะครับทั้งคืนเลยครับคืนนั้นนะครับ ก็ ต้องขอโทษ อ้ายกบนะครับที่พาไปตั้งไกลนะครับขับรถไปกลับเนี่ยเกิน100 กิโลนะครับเพื่อไปโยนก้อนหัวน้ำ <laughs> ทิ้งลงไปนะครับผมเสียใจมากเลยนะครับพูดไม่ออกเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากจะพลาดนะครับพี่น้องแต่สิ่งนี้ก็ไม่อยากให้เกิดเนาะ แต่มันก็เกิดมาแล้วครับ ได้แต่ทำใจยอมรับมันครับก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผม ทำใจไม่ได้อยู่นานมากครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำคลิปนี้แล้วด้วยนะครับ ก็ ครั้งหน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับจะเอาไว้เป็นบทเรียนเนาะก็หวังว่าจะไม่พลาดอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้เป็นประสบการณ์ก็แล้วกันขอบคุณมากๆครับ